เปิดเทคนิคลับในการส่องบาปภาคแม่ยันจัง และดันมาเจอความลับของหนามหัวใจสุดพีคตอนแรกอะห้ะหงิงก็เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นคนดี ถ้าไม่ดีอ่ะก็ไม่คงเลวร้ายขนาดเนี้ยใช่ไหมอันนี้คือแทบจะเป็นอายาโนะร่างสองแล้วนะ พร้อมกับเจอคู่เติมเกย์นางเป็นเกย์ นางเป็นเกย์น้อยแห่งชมรมศิลปะฮะ จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันฮะ เนื้อหามีความรุนแรงมาก ห้ามทำตามเด็ดขาด เลิกกักแล้วรัก ก่อนนัดเตงเปิดตัวกันเดเดเดบิวเลยไหม <laughs> สวัสดีฮะ น้องห้ะหงิงเองฮะ แล้วก็อย่างแรกฮะ อย่าลืมกดไลค์กด sub กดสมัครสมาชิกให้น้องห้ะหงิงได้เดเดบิวด้วยนะทุกคนโอ้ยแล้วก็ขออนุญาต ช็อกโกแลตดูไบมัชเมลโล่เยลลี่กรอบมันหนึบหมึกกรุบกล้องเมาส์คีย์บอร์ด Logitech ฮ่าใครที่กำลังจะซื้อของในแอป Shopee อยู่แล้ว รบกวนเข้าแอปผ่านถุงช้อปปิ้งซ้ายล่างของคลิปนี้หน่อยนะ ซื้ออะไรก็ได้ฮะในแอปน้องห้ะหงิงก็จะได้ค่าขนมไปด้วยฮะ ตามชื่อคลิปเลยฮะทุกคน <laughs> ห้ะหงิงก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรบ้างนะวันเนี้ยอ่ะไปเข้าเกมกันเลยฮะไม่ต้องกักนะโดนัทนะ <laughs> หิวโดนัทหิวโดนัทหิวโดนัท <laughs> เฮ้ย The mod is loading น่ะ เออ มี mod ด้วยเหรอหุ้ย โรงเรียนแปลกไปปะ โรงเรียนแปลกไปปะเนี่ย เอาฮะก็คือน้องห้ะหงิงอะมาโหลด mod ตัวหนึ่งฮะเขาบอกว่าเป็น mod ที่ทำให้ภาคแม่ของยันเดเระเนี่ย เก่าลง เออ เพราะว่าอันตัวเก่าอ่ะมันดูใหม่ไปมันดูทันสมัยเกิน เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ละขัดใจฮะเนาะปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์จะมาทันสมัยเท่าสมัยใหม่ได้ไงเขาก็เลยทำให้ดูแบบว่าดูเก่าแก่ลงนั่นแหละฮะ นี่เนาะ มันก็จะไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นมั้งนะ ที่ให้หญิงสังเกตเห็นเลยก็คือสีอะเปลี่ยน ใช่ปะ สีเปลี่ยนให้หญิงรู้สึกว่าไม่ชินตาฮะ แต่ว่าพวกห้องอ่าห้องชมรมอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเหมือนเหมือนเดิมเนาะมีแค่สีที่เปลี่ยนไปปะเออ ห้องสมุดแปลกปะ มันรู้สึกว่าไม่ชินตาที่สุดในโลกเลยอะ แต่ก็สวยดีนะ เนาะห้องเรียนของเรา ห้ะหงิงก็ยังรู้สึกชินตานะ แต่ว่ามันก็ดูเก่าลงป่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะสีไหมฮะสีพื้นสีผนังไหม ใช่ไหมฮะเออก็ดูเข้าท่าดีนะคอมพิวเตอร์ของเรา คือมันคือดอกใช่ปะ เขาเอามาใหม่ใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าเลยอ่ะเฮ้ยห้องชมรมศิลปะมาหรือยังอ่ะ มัน ไอผนังอันเนี้ยไม่คุ้นอ่ะก็สวยดีฮะห้ะหงิงได้ข่าวมาว่านายคนเนี้ยคนเนี้ยที่นั่งอยู่เนี้ยแล้วก็นายหัวหน้าชมรมศิลปะเนี่ย นางเป็นเกย์เหรอ จริงปะ ห้ะหงิงขอดูชื่อเขาหน่อยเขาชื่อนายนากาฮารุ คุรุโดเขาก็บอกว่าคนนี้เป็นคนที่เก่งศิลปะมากๆฮะเป็นหัวหน้าชมรมนะแล้วเขาก็วาดงานขายได้เงินด้วยอะประมาณนี้ฮะนายคนนี้แอบชอบหัวหน้าชมรมหรือเปล่าลองเช็คก่อนฮะเขาชื่อน้องไลโซโมริโอกาคลัชก็ขึ้นว่านอนนะไม่ได้บอกว่าชอบใครเหมือนกันเออเขาเป็นนักเขียนการ์ตูนแล้วเขาก็ชอบมังงะอะไรพวกนี้ฮะแต่สิ่งที่ทำให้คนเขาสังเกตกันอะ มันคือเออ <laughs> กำจัดเลยดูปฏิกิริยาของพวกนี้นะ มันจะเดินหนีใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าน้องให้หญิงอุ้มมันไปให้หัวหน้าชมรมมันดูปึ้ง มันจะทำอะไรเอ่ยมันก็ อ้าวมันก็ไม่ทำอะไรนี่ <laughs> อ้าวหรือว่าต้องกำจัดหัวหน้าชมรมแล้วอุ้มออกมาให้คนข้างนอกดูหรือเปล่าลองทำสลับกันได้ดิเออทีนี้ให้หญิงจำกัดไม่ใช่กำจัดคนข้างในแล้วอุ้มไปให้คนข้างนอกดูนะมันจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่าสวัสดีฮอนี่ไงเออมันมาสู้กับเรา
Wow.
อ่าเพราะงี้นี่เอง เออคนเนี้ยไม่ใช่เป็นคนชอบการต่อสู้เลยนะดูดิเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่มีความสามารถในการต่อสู้อะทีนี้มีอีกทฤษฎีหนึ่งลองกำจัดคนอื่นไหมว่านางจะวิ่งเข้ามาหาด้วยหรือเปล่าเนาะโอ้ยเอ้ยคนนี้คนนี้คนนี้ปึ้ง ยังไง นาง เออนางไม่ต่อสู้จริงด้วย เฮ้ยเป็นไปได้สูงมากๆอ่าจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วยเพราะเขาอยู่ชมรมเดียวกันหรือเปล่าถ้ามันเป็นเพราะว่าเขาอยู่ชมรมเดียวกันก็แอบจบเฮอยู่เหมือนกันนะอดจิอดจิ้นเลยเอาเป็นผู้หญิงคนนี้ละกันผู้หญิงคนนี้สวยจิซึโกะอ่ะตามหาเขากันฮะจิซึโกะไหน ไหน จริงจริง จริง นางเป็นเกย์ นางเป็นเกย์น้อยแห่งชมรมศิลปะฮะเรื่องจริงเรื่องจริง confirm ให้หญิง confirm ได้เลยว่าคนนั้นกับคนนั้นน่ะเขาชอบกันเออหัวหน้าชมรมศิลปะกับนายนั่นน่ะชอบกันเพิ่งเห็นฮะวิวนี้ก็คือดูเก่ามากเลยอะใช่ปะอันนี้ก็เป็นเพราะว่า mod เหมือนกันฮะเนาะเออดูเก่ากึกเลยอะต่อไปน้องชายหญิงจะเล่น mod mod หนึ่งแล้วฮะซึ่งนั่นก็คือ นี่เข้ามาที่ cutscene แล้วก็ Rivals Revenge อ่ะปึ้งปึ้งกดไปแล้วกระตุกแล้วเกมกระตุกแล้ว ยังไงอะ ฮะ เฮ้ยเหอโอ้ยโอ้ยกระตุกเวอร์ อุ้ยก็เนี่ยฮะน้องห้ะหงิงก็จะมี เอ เอฟ ซี เป็นหนามหัวใจอะดิทั้งสิบ สิบเอ็ดคนเลยยายซูมิเระก็ด้วยอะก็มันจะตามล่าเราฮะก็เหมือนเนเมซิสนั่นแหละเออห้ะหงิงจะลองกำจัดยายโมเอโกะนะอืมแต่ตอนนี้ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าดูมาฮะนี่ เซียน อ่ะได้ใครก็ได้ ลิซึโก เฮ้ยเก่งอะเก่งอะ ไหลเปล่าไหลเปล่าไหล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 เอ้ยห้ะหงิงเอาใครไปบ้างวะเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยไม่น่าวิ่งเลย เออเอาไปนี่ มามามาเราต้องแนบชิดอย่างเงี้ยปลอดภัยสุดเออเฮ้ย เออนี่ไงได้มวยโกกแล้วโอเคต่อไปน้องห้ะหงิงจะลองข้ามไปวันต่อไปฮะอืมว่านางจะเกิดมาใหม่หรือเปล่านะเจอศพเนเมซิสกับเนเมซิสเห็นป้าห้ะหงิงหักคอให้แล้วก็ <laughs> เจอตำรวจน่ารักฮะอ่ะ โอเคแล้วก็กลับบ้านได้เซ็นไปก็เหมือนจะไม่ได้รู้สึกอะไรนะแล้วดูคนตุย
Words can express the sense of loss we feel
ดิ <laughs> เฮ้ยทำไมนายโจกิ
as a result of this terrible tragedy.
ชิตุยสองอันอย่างนั้นน่ะ ยันดูวับแล้วน้องห้ะหงิงก็เหมือนจะเห็นแล้วฮะยายคากุย่าก็ยังอยู่เหมือนเดิมฮะอ่าแล้วถ้าเราฆ่าคากุย่าก่อนที่จะเล่น mod ล่ะคะแต่ก่อนหน้านั้น เฮ้ย ทำไมเรามีอันนี้อีกแล้วอ่ะเหมือนทุกครั้งที่เรากำจัดเนเมซิสเราจะได้แจกันไว้ที่โต๊ะเราหรอใช่ป่ะยายคากุย่า เออกำจัดยายคากุย่าแล้วฮะต่อไปเล่น mod นะปึ้งพอกด mod แล้วปุ๊บอ่ะถือไว้ด้วยถือไว้ด้วยถือไว้ได้ปะถือไว้เลยฮะถือไว้ถือไว้นางก็จะไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมั้งก็จะเงาะ โอ้ยโอ้ยกระตุกอยู่กระตุกอยู่เฮ้ย <laughs> ไม่กอดว้ายเฮ้ยอย่าถ่ายรูปถ่ายทำไมเล่า ถ่ายถ่ายอะไรอ่ะมันถ่ายอะไรเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ยโถยเข้าห้องเรียนที่มีแจกันปักใส่เรามา <laughs> แม่งโคตรสารเลวเลยมาแช่งเราตอนนี้เจอศพยายสองคนนั้นคากุย่ากับคนที่โดนลูกหลงฮะ แล้วก็โอเคเราก็รอดนะมาแล้ว
Words can express the sense of loss we feel
ฮะอันเนี้ย คากุย่าแตกจริง
as a result of this terrible.
อือสวัสดีฮะโจกิชิดูนี่นะนี่เลย <laughs> จวกโอเค เลยแล้วต่อไปน้องหญิงจะ snap mode ก็กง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 
เลิกกักแล้วรักก่อนนะแต่ เปิดตัวกันเด
โอเคต่อไปไปหาเยพวกหนามหัวใจทั้งสิบฮะทำไมเป็นโลนซ่าเธออ่ะขอจ้วงหน่อยอ่ะจ้วงไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยนี่นะเห็นปะ ไอโลนซ่าก็คือยายคากุย่าฮะทุกคนเนาะในนี้ไม่มีใครเป็นคากุย่านะใช่ปะ เราทำอะไรไม่ได้ฮะโอเคสรุปประมาณนี้ฮะทุกคนมีคนอยากจะให้น้องห้ะหงิงอ่ะแช่แข็งแล้วก็ระหว่างแช่แข็งอ่ะก็เอาไฟฟ้าช็อตด้วยดังนั้นก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนฮะถ้าเราจะช็อตเราก็ต้องเทน้ำให้มันแบบเหลื่อมๆออกมาด้วยปะ ได้ไหมเนี่ยน้ำมันหายอ่ะอุ้ยหรือเปล่า ประมาณนี้ปะถ้าหญิงเป็นหมาข้างบิวตี้โอ้ยยายนี่สวย ยายนี่สวยฮะเอ้าเธอมากับเราหน่อยได้ไหมคนสวยมักจะถูกเลือกฮะทุกคน <laughs> นี่ไง เธอมานี่ดิ มานี่ฮอ อ่าอ่ากดตัว F เลย แล้วปึ้ง แล้วอาอย่างนี้เหรอ แล้วเรามันจะได้ไหมเนี่ยก็ต้องลองไง ใช่ไหมฮะ แล้วต่อไปก็อย่างนี้เหรออ่ะ วาง <laughs> ไฟช็อต ก็โอเคสรุปจะได้แช่แข็งฮะทุกคนคนนี้สวยว่ะชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะเขาชื่อโฮโนกะคิโยคาวะฮะโอลาก่อนว่ะเฮ้ยคนนี้ก็สวยชมรมดอกไม้คัดหน้าเกินไอพวก beauty standard เฮ้ยไม่ชอบเลยฮะ ไอ้ beauty standard ต่อไปฮะมีคนอยากให้น้องห้ะหงิงอะทะเลาะกับนักเลงแล้วก็ดูปฏิกิริยากับสภาฮะห้ะหงิงยังไม่เคยทำกับภาคแม่นะเอาลุยเลยลุยเลยมาเด้มาเด้เอาเลยเฮ้ยไอ้สภาสี่ครั้งมั้งอ่ะสี่ครั้งห้าเหรอห้าครั้งเอาเด้เอ้ยมันจะมาห้ามฮะ ห้าม อืมแบบนี้เหรอมาดูกันฮะว่าคนอื่นอ่ะจะมีท่าทางการห้ามการชกต่อยอ่ะเหมือนกันหรือเปล่าฮะซึ่งภาคลูกอ่ะทุกตัวมันจะต่างกันหมดเออนั่นแหละฮะอ่ะรอดูตัวต่อไปฮะเออ อ่ะเด้งมาแล้วเออมามามาไอ้หน้ารอ ห้ามเหมือนกันโถยันเดฟไม่ขยันเลยอ่ะตอนนี้ยายโซโนโกะแล้วก็โจกิชิจะมาสารภาพรักกันแล้วฮะ โอ้ยกันแล้วฮะ โอ้ยหาย <laughs> เฮ้ย นางหายไปแล้วลองถอยออกมานะมันจะสารภาพรักกับใครฮะห้ะหงิงรู้สึกว่ามันก็คงวาร์ปกลับมาเหมือนเดิมนะ นี่ไง <laughs> โฮ้ยยันเดฟ ยังไงเนี่ย นางก็ อ่าอ่านางก็กลับมาเหมือนเดิมฮะแล้วถ้าจังหวะนี้น้องห้ะหงิงเปิด mod อ่ะ เออตอนนี้เปิด mod ให้มันเป็นเนเมซิสแล้วแต่ก็รู้สึกว่านางหายอ่าโอเคนี่ไง ตอนนี้ก็คือนางไปทำหน้าที่เป็นเนเมซิสแล้วฮะเดี๋ยวให้หญิงลองกดตัว X แล้วก็เดินมาได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยรุ่นพี่ หนูเอาเอาหนูหนูอยู่ตรงนี้อะพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะอ่ะมันมาแล้วแล้วแล้วให้เราโจกิชิก็เหมือนจะสารภาพรักกันแล้วฮะ แต่น้องให้หญิงก็สามารถเดินเล่นได้นะเออ แล้วเราก็เสียใจแบบลมๆแรงๆฮะ อ๋อโอเคต่อไปฮะน้องห้ะหงิงจะส่องบาปในโรงเรียนแม่ของยันจังนะเอออ่ะพูดก่อนว่าปกติแล้วอะตามเกมอะไม่สามารถส่องบาปได้นะเพราะว่าไม่มีชมรมอ่านหนังสือในภาคแม่เออแต่ทีเนี้ยมันใช้ mod ไง น้องห้ะหงิงจะทำสิ่งที่เรียกว่าอัพค่า stat ของยันจังนะพิมพ์ไปว่า max ยัน stat นี่ เออแล้วก็กด enter ปึ้งนี่เห็นปะ rank ห้าหมดเลย เห็นไหมฮะไอ้ค่าที่เราต้องใช้อ่ะก็คือค่า enlightenment อืมตอนนี้เลเวลห้าแล้วแล้วก็หยิบอันนี้มาเลยต่อไปหาน้องเหยื่อแล้วก็เออต่อไปก็ไปปักมีดกันฮะแล้วก็อย่าลืมพิมพ์ debug ฮะทุกคนต้องพิมพ์ debug ด้วยนะ เอ๊ะอันนี้ไงได้แล้วโอ้โหกว่าจะมาแล้วต่อไปก็คุยกับคนนี้ฮะเออนี่นี่นะพี่ตัวล่ำๆใหญ่ๆอ่ะแล้วก็กดตัว E ฮะส่องบาปได้แล้วเย่ในภาคแม่อ่ะมาส่องบาปกันเลยจะเจออะไรอ้าวคนนี้ก่อนละกันฮะนี่นะ บาปของคนนี้ก็คือเป็นคุณแม่วัยใสฮะ อ้าวมันซ้ำนี่มันเหมือนภาคลูกเลยใช่ปะห้ะหงิงกำลังจะบอกว่าคือมันใช้เซตเดียวกันอ่ะอ่าของภาคแม่กับภาคลูกอ่ะใช้อันเดียวกันเดี๋ยวไปรอดูของยายคาคุย่ายายคาคุย่าก็จะมีความคิดแฟนตาซีเกี่ยวกับการฆาตกรรมนาย stalker ซึ่งมันเป็นอันเดียวกับของโอซานะ คำถามก็คือ แล้วหนามหัวใจตัวที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบล่ะ เฮ้ย เฮ้ยยายอามายายคิสนะยายอะไรพวกนั้นอ่ะมีบาปหรือเปล่าก็คือโมเอโกะมันจะเป็นคำเดียวกับยายอามายฮะอืมโมเอโกะเป็นคนที่เป็นความบริสุทธิ์นะ จริงๆไม่ใช่เป็นโมเอโกะหรอกเป็นของอามายเอออามายเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ฮะ เนาะคิสนะก็คือโฮนามิอ่ะมันน่าจะอยู่ห้องสมุดนะยายคิสนะของเราเป็นคนดีหรือคนชั่วถ้ามันเป็นคนชั่วคิดว่ามันเป็นคนชั่วด้านอะไรเฉลยก็คือมันเป็นคนไม่ดีนะทุกคนเป็นคนที่อยากเหนือกว่าทุกคนในโรงเรียนแล้วก็อยากได้รับความเคารพโดยที่ไม่มีเงื่อนไขอ่ะต่อไปตัวที่สี่น้องห้ะหงิงออกเกมฮะ <laughs> เฮ้ยออกเกมไหมเนี่ยงงเลยอยู่ดีๆเข้าเกมมาทำไมก็ไม่รู้ออกเกมเข้าเกมมาไปเรื่อยนะอ๋อยก็คือนี่ฮะน้องห้ะหงิงมาเล่นใน mod หนามหัวใจทั้งสิบนะเห็นไหมนี่เห็นป่ะเนี่ยเนาะอันนี้ก็คือเมกามิทุกคนเห็นทุกคนรู้เออเมกามิของเราเป็นแบบนี้อยู่แล้วมีฮานาโกะมียายอาซูเออมันก็จะได้สมจริงเนียนนีขึ้นมาไงฮะนี่ฮะแล้วก็มียายพยาบาลฮะมูจาทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่ามูจาเป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะเนาะนี่มูจา มาต่อไปขอส่องบาปมาแล้วฮะทีนี้จะได้ไม่งงกันไงเออจะได้เห็นเลยว่าใครเป็นใครนะเนี่ยโอกาสคนดีหรือไม่ดีฮะโอกาสคนดีหรือไม่ดีคนดีไม่ควรจะปลูกผีปีศาจปะ ปึ้งโอกา โอกาเป็นคนดีฮะ <laughs> เฮ้ยแปลกๆแล้วการปลูกผีปลูกวิญญาณถือว่าเป็นคนจิตใจบริสุทธิ์เหรอฮะต่อไปฮะคนที่ห้าอาซู อาซูอ่ะไม่น่ายากอาซูน่าจะเป็นคนดีนั่นแหละอาซูอ่ะอาซูคนดีฮะ โอเคต่อไปฮะยายหมูจาหมูจาคนดีหรือไม่ดีหมูจาคนดีหรือไม่ดีหมูจาคือตัวเกมหลักจะเป็นแบบนี้แหละฮะเนาะจะตุ้มๆแล้วก็ทรงผมสวยงามฮะหมูจาฮะหญิงว่าน่าจะดีไม่ดูมีพิษอะไรเออนี่เป็นคนดีฮะเฮ้ยหนามหัวใจเราเป็นคนดีกันเยอะนะเนี่ยมิดาราติ้วมิดาราติ้วสวัสดีฮะมิดาราติ้วก็คือไม่ดีนะ มีความคิดที่แบบว่าอยากจะเรียกร้องความสนใจจากเด็กหนุ่มมากๆฮะ <laughs> ก็คือนั่นแหละฮะนางชอบเด็กหนุ่มเนาะอะไรประมาณนั้นนะอาจจะเข้าข่ายเปโดด้วยหรือเปล่าถ้าหญิงจำไม่ผิดอะจำไม่ได้นะส่วนยายคิสนะก็เราส่องไปแล้วนี่คิสนะก็คือเชื่อว่าตัวเองดีที่สุดในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยต่อไปโอโซโร่ฮะนักเลงหัวโจกที่สุดในโรงเรียน Academy High แห่งนี้นะ เขาเคยบอกว่าปกป้องทุกคนในโรงเรียนใช่ไหมอาจจะเป็นคนดีให้หญิงว่าดีว่ะมาดูดิ ไม่ดีหรอยายโอโซโร่มันบอกว่ามันอ่ะเป็นคนที่ชอบขู่คนอื่นแล้วก็คุกคามคนอื่นเพื่อที่จะแบบว่าประเมินพลังของตัวเองอะฮะว่าพลังของตัวเองอะ แข็งแกร่งหรือเปล่าปลอดภัยที่จะรักษาตัวเองหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ยายโอโซโร่ไม่ดีหรอฮานาโกะน้องสาวของเซนไปฮะคนนี้นะเป็นคนที่อยากจะปกป้องรุ่นพี่มากๆอืมรักรุ่นพี่มากๆฮานาโกะน่ารักเอาดีดีแน่นอนเออห้ะหงิงก็ว่างั้นแหละปึ้ง ฮานาโกะเป็นคนไม่ดี เฮ้ยเดี๋ยวนะอ่านแป๊บก็คือนางเป็นคนที่แบบว่าอยากจะทำการฆาตกรรมคนอื่นเลยไม่ว่าใครก็ตามที่มายุ่งกับพี่ชายของเธอนะตอนแรกอะห้ะหงิงก็เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นคนดีถ้าไม่ดีอ่ะก็ไม่คงเลวร้ายขนาดเนี้ยใช่ไหมอันนี้คือแทบจะเป็นอายาโนะร่างสองแล้วนะฮานาโกะต่อไปฮะยายเมกามินะนี่เมกามิร่างสมบูรณ์แบบ ยังไงก็คนไม่ดีเมกามิอ่ะพอรู้มาบ้างว่านางเป็นแบบว่าเออเหมือนตระกูลนางไม่ดีทั้งตระกูลนั่นแหละมาดูหน่อย อ่านแป๊บเมกามิเขาเชื่อว่าการที่จะแก้ปัญหาของโลกใบนี้ขึ้นอยู่กับการปรับปรุงพันธุกรรมของมนุษย์ เออแนวคิดนี้คล้ายๆฮิตเลอร์ไหม ใช่ปะที่พยายามจะแบบว่ากวาดล้างคนแล้วเอาแต่คนที่พันธุกรรมดีๆอ่ะซึ่งพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเมกามิหลายๆคนก็มีความคิดอะไรประมาณนี้เนาะอยากจะควบคุมมนุษย์อยากจะทำพันธุกรรมให้เป็นเผ่าที่ยิ่งใหญ่ตระกูลยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยขอขอบพระคุณมากฮะที่ติดตามกันจนจบนะวันนี้น้องห้ะหงิงก็ขอลาไปก่อนแล้วฮะขอขอบคุณทุกโดนัทแล้วก็ของขวัญทุกอันเลยฮะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเรียนดีขึ้นไปเรื่อยๆฮะวันนี้ก็ไปแล้วฮะบ๊ายบายบ๊ายบายฮะขอบพระคุณมากฮะสวัสดีฮะ